สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เดือดเต็มพิกัด ยอดเหล็กเพชร กู้ศักดิ์ศรีบูอาณา คู่เอกศึก ONE ลุมพินี ร้อยสามสิบสี่ ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ยอดเหล็กเพชร อ.อัจฉริยะกำปั้นสายแข็งวัย สามสิบ ปีจากร้อยเอ็ดตั้งเป้าขึ้นฟอร์มเก่งท้าวัดแกงอานามันมาดอฟ มวยหมัดดุวัย ยี่สิบเก้า ปีจากอาเซอร์ไบจานในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท ร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยสามสิบห้า ปอนด์ยืนคู่เอกของศึก ONE ลุมพินี ร้อยสามสิบสี่ ที่จะแข่งขันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ ที่สนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ศึกนี้ยอดเหล็กเพชร อ.อัจฉริยะกลับมาด้วยความมุ่งมั่น หวังล้างอายจากความพ่ายแพ้แบบน่าเสียดายในไฟต์ล่าสุด โดยครั้งนี้เขาต้องเผชิญหน้ากับอานามันมาดอฟ ที่เปิดตัวอย่างสวยงามด้วยการเก็บชัยแบบไม่ครบยก และตั้งใจใส่เกียร์ลุยยืดสถิติไร้พ่ายในรายการนี้ โดยทั้งคู่ต่างพร้อมชิงแต้มชัยเพื่อปั้นฟอร์มไปให้ถึงฝัน คือการคว้าสัญญา ONE มาครอง ยอดเหล็กเพชรในไฟต์ล่าสุดศึก ONE ลุมพินี ร้อยยี่สิบหก เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมา ยอดเหล็กเพชรต้องมาสะดุดแพ้อีกครั้งในการเปิดศึกภาคสอง เจอกับคู่ปรับเก่าอย่างป้อมเพชร ซึ่งผลออกมาเป็นคะแนนไม่เอกฉันท์เช่นเดิม ทำให้การกลับมารอบนี้ ยอดเหล็กเพชรยิ่งกระหายชัยชนะ พร้อมปิดจ็อบเหนืออานามันมาดอฟให้เด็ดขาดและชัดเจน ด้านมันมาดอฟในไฟต์ล่าสุด ONE ลุมพินี ร้อยยี่สิบแปด เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา สร้างชื่อเปิดตัวได้แบบเหมือนฝัน แม้ต้องถูกประกบมาเจอกับคู่ชกที่เจนสังเวียนอย่างคมอาวุธ เอฟ เอ Group แต่เจ้าตัวยังเดินหน้าออกอาวุธ สุดคมเก็บชัยชนะ ที เค โอ ยก สอง อย่างสวยงาม พร้อมหยิบโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาทเข้ากระเป๋าทันที ครั้งนี้อานามันมาดอฟพร้อม comeback ความมั่นใจเพิ่มทวีคูณ พร้อมผลักดันแกงยอดเหล็กเพชร อ.อัจฉริยะลงให้จงได้ ไฟต์นี้น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับ ต้องเป็นกำลังใจให้กับยอดเหล็กเพชรกันด้วย ถือว่าเป็นคู่เอกที่สมน้ำสมเนื้อจริงๆ ONE ลุมพินี ร้อยสามสิบสี่ ศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ ห้ามพลาดชมกันนะครับ